โอเคค่ะ ขอบคุณพี่แม็กมากๆนะคะสำหรับมันทำให้เรารู้จักกับ Crowd1 มากยิ่งขึ้นเขาบอกว่าสไลด์ใหม่เนี่ยสวยมากเดี๋ยวจะส่งให้ในกลุ่มนะคะ ต่อไปนะคะมาเจอกับน้องปองนะคะ น้องปองจะมาสอน Back Office นั่นเองค่ะ Back Office นะคะ เดี๋ยวขอ share screen ก่อน
จับเวลาไม่เกิน15 นาที
โอเคค่ะเจ๊
เวลาของ ไม่ใช่เหรอนี่ผมดวงผมแย่งเวลาหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
โดนแย่งไปประมาณ 40 นาทีค่ะ
อืม
โอเค เดี๋ยว share screen แป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ พอเราจะเข้าในระบบ Back Office นะคะ เราต้องเข้าไปหน้าเว็บไซต์ก่อน www.crowd1.com อ่ะเราเข้ามาละ พอเราเข้ามานะคะ Login User เข้ามานะคะ เราก็จะเจอกับหน้า แดชบอร์ดนะคะ เราจะเจอกับข้อความ Welcome ค่ะนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นแพ็กเกจของเรานะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าเราเนี่ยอยู่ตำแหน่งอะไรแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัวเนี้ย user ของน้องซีนะคะ จะเป็นตำแหน่งอยู่ที่ Coordinator 1 ดาวแบบนี้นะคะ พอเราเลื่อนลงมานิดนึงค่ะ ก็จะเจอกับโปรโมชั่นต่างๆนะคะ เป็น Epic Promotion นะคะ ซึ่งโปรโมชั่นเนี่ยเราจะมีถึงวันที่ 15 นี้นะคะ ที่การอัปเกรดเหมือนที่พี่แม็กพูดไปเมื่อกี้นะคะ เลื่อนลงมานะคะ เราก็จะเจอกับ Account Balance ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นค่าคอมมิชชั่นของเราที่มันขึ้นแบบ Real Time นะคะ ที่เราสามารถถอนค่าคอมมิชชั่นได้เลยนะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็น 80 แล้วก็ 20% นะคะ อีก 20% เนี่ย 80% เนี่ยเขาจะจ่ายเป็น Account Balance นะคะ แล้วอีก 20% เนี่ยเขาจะจ่ายเป็น Owner Right นะคะ หรือว่าที่เราเรียกกันง่ายๆ ภาษาชาวบ้านชาวบ้านเลยนั่นก็คือหุ้นนั่นเองนะคะ ที่เรารู้จักกันก็คือหลังวันที่ 15 เมษายนเป็นต้นไปเขาจะเปลี่ยนเป็นคำว่า Crowd1 Reward แล้วนะคะ ตัว Owner Right ตัวนี้นะคะ ส่งผลอะไรนะคะ Owner Right ตัวนี้จะเป็นโบนัสช่องทางแรกเลยที่เราจะได้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูตัว Streamline Bonus กันก่อนค่ะ โอเคค่ะ พอเราเข้ามาที่หน้าของ Streamline Bonus นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะระบุนะคะว่าเราเนี่ยมีคนสมัครตามหลัง User ของเราเนี่ยมาแล้วกี่คนนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ โอเค ตรงนี้นะคะ Owner Right นะคะ ในส่วนของ Alfigo เนี่ยค่ะ เขาจะแบ่งเป็นนะคะ ตอนนี้น้องซีสามารถมีรายได้ในหัวข้อ Owner Right อยู่ที่ 250 ยูโรต่อสัปดาห์นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ มันจะขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเป็นแพ็กเกจอะไรนะคะ ตัวเราเป็นแพ็กเกจอะไร เป็น White เป็น Black เป็น Gold หรือว่าไปเป็นไทเทเนียมนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ถ้าหากว่าเราสมัครไปนะคะ เรายังไม่ได้แนะนำใครเลยค่ะ ยังไม่มีการแนะนำหรือว่าบอกต่อนะคะ มีคนสมัครตามหลังเรามาครบอยู่ที่ 250 คน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะคะ มีคนสมัครตามหลังครบแน่นอน เพราะว่า หลังจากที่น้องซีทำสถิติมาแล้วนะคะ 1 ชั่วโมงตัวนี้มีคนสมัครเกินมา 250 คนนะคะ เราก็จะได้รับ Owner Right ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 2.50 ยูโรนั่นเองค่ะ โดยที่เรายังไม่ได้นำใครนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรามีการบอกต่อค่ะ เรามีการแนะนำนะคะ สมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ และมีคนสมัครตามหลังเรามาเป็นจำนวนที่เท่าไหร่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น White Package ค่ะ มีการแนะนำตรงนะคะ แนะนำตรงจากเรานะ ครบ 3 คนค่ะ และมีคนสมัครตามหลังเรามาอยู่ที่ 50,000 คนนะคะ เรามีโอกาสจะได้รับ Streamline นะคะ อยู่ที่ 10 ยูโรและถ้าหากว่าเราเป็น Black Package นะคะ มีคนเราแนะนำตรงครบ 8 คนค่ะ มีคนสมัครตามหลังเรามาครบ 250 คนเมื่อไหร่นะคะ เรามีโอกาสจะได้รับ Streamline อยู่ที่ 75 ยูโรนะคะ แล้วก็
250,000 คนค่ะ
อ๋อโอเค เมื่อกี้พูด 20,000 ใช่ไหม 250,000 คน
200
ค่ะ 250,000 คนนะคะ เรามีโอกาสจะได้รับหัวข้อ Streamline ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ 75 ยูโรนะคะ และถ้าหากว่าเราอัปเกรดตัวเองค่ะ เป็นไทเทเนียมนะคะ เรามีการแนะนำตรงครบ 12 คนนะคะ 12 ไว้นะคะ มีสมาชิกสมัครตามหลังเรามาครบ 1,250,000 คนค่ะ เรามีโอกาสจะได้รับนะคะ อยู่ที่ 250 ยูโรต่อสัปดาห์นะคะ และตัวนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเรานะคะ อัปเกรดตัวเองเป็นตำแหน่งไทเทเนียมตำแหน่งสูงสุดนะคะ และมีคนสมัครตามหลังเรามาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ พี่ๆ เราจะต้องดูด้วยนะคะว่าต้องครบ 13 Black นะคะ หรือต้องปี 15 ไทเทเนียมด้วยแบบนี้นะคะ และมีคนสมัครตามหลังเรามาครบ 10 ล้าน user นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าน้องซีคาดว่านะคะ ไม่เกินปีนี้สมาชิกของเราครบแน่นอน 10 ล้าน user นะคะ เรามีโอกาสจะได้รับนะคะ อยู่ที่ 2,250 ยูโรต่อสัปดาห์นะคะ อันนี้เป็นโบนัสที่เขาให้เรามาฟรีๆหลังจากที่เราทำการตลาดนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้นะคะ หรือว่าเราไม่สามารถที่จะ refund มันออกมาได้ แต่เราไม่ได้ซีเรียสค่ะ น้องซีไม่ได้ซีเรียสเลย เพราะว่าถือว่าเขาให้เรามาฟรีๆนะคะ โอเคค่ะ
ต้องบอกว่ามันเป็นผลพลอยได้แล้วก็โบนัสที่ได้มาในข้อนี้นะคะ มันจ่ายให้เรามาในรูปแบบของตัว Owner Right ของ Affilgo และ Miggster นะคะ ผลประกอบการของส่วนตรงนี้เนี่ยนะคะ เราจะได้รับก็ต่อเมื่อถ้า 2 แพลตฟอร์มนี้นะคะ มีรายได้นะคะ จากผลประกอบการ แต่ตอนนี้ณเวลานี้นะคะ บริษัทเขาได้มีประกาศชัดมาแล้วนะคะ ว่า ตัว Owner Right นี้นะคะ วันที่ 15 นี้นะคะ จะมีการให้เราเนี่ย 16 นี้นะคะ ให้เรา redeem ไปเป็น Crowd1 Reward ได้ แล้วก็มิถุนายนนี้วันที่ 15 มิถุนายนนะคะ แล้วก็ทุกๆ 3 เดือนนะคะ ก็จะเริ่มให้เราเนี่ย หรือว่าจะเริ่มมีการจ่ายโบนัสข้อนี้ออกมานะคะ ก็ติดตามกันต่อไปค่ะนะคะ มันเป็นผลพลอยได้ค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดู หน้ากลับมาที่หน้า dashboard กันต่อนะคะ ในส่วนของ Owner Right นะคะ ต่อไปด้านล่างค่ะ เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็คือตัว potential bonus เขาเรียกว่า potential ว่าpotential เนี่ยน้องซีไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะคะ ต้องขอโทษด้วย ตัวนี้นะคะเป็น potential bonus ค่ะ ตัวนี้แหละค่ะที่น้องซีแบบคาดหวังกับมันมากๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นรายได้ที่แบบรอน้องซีอยู่แล้ว ถ้าหากว่าน้องซีทำการตลาดและรายได้ 5 ช่องทางที่น้องซีสามารถมีรายได้ได้ครบนะคะ น้องซีจะมีโอกาสได้รับอยู่ที่ 142,344 ยูโรนะคะ เป็นเงินยูโร อันนี้แหละคือน้องซีจะต้องมีการ เขาเรียกว่ากระตุ้นตัวเองขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเอาเงินนะคะที่อยู่ในตัวนี้ออกมาให้ได้นะคะ เลื่อนลงมานิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นตำแหน่งของเรานะคะ มุมขวามือนะคะ เราจะได้รู้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน แพ็กเกจอะไรนะคะ แล้วเลเวลของเราอะค่ะอยู่ในเลเวลที่เท่าไหร่แล้วนะคะ ในหัวข้อ Streamline นะคะ ตรงนี้ ส่วนช่องนี้ค่ะจะเป็นช่องที่เราสามารถแชร์นะคะ ส่งลิงก์สปอนเซอร์ให้กับสมาชิกท่านต่อๆไปได้นะคะ เราสามารถกดแชร์ได้ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวสารต่างๆนะคะ พี่ๆสามารถไปอ่านข่าวสารต่างๆได้นะคะ อัปเดตข่าวสารได้ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เขาจะบอกว่า Affilgo ค่ะ ตอนนี้นะคะมีการเติบโตของ Owner Right หรือว่าเติบโตของหุ้นนะคะ มูลค่าการเติบโตของเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่แล้วนะคะ อย่างเช่นเขาเปิดตัวมาเนี่ยค่ะ ตัว Affilgo เนี่ยเติบโตมาแล้วถึง 41.5% นะคะ มูลค่าของ Owner Right นะคะอยู่ที่ 2.83 ยูโรนะคะ ส่วน Miggster ค่ะ ตอนนี้นะคะเติบโตไปแล้วนะคะอยู่ที่ 98% นะคะ แล้วก็ Owner Right เนี่ยมูลค่านะคะอยู่ที่ 0.99 ยูโรนะคะ แล้วถ้าหากว่าตรงนี้นะคะที่มันวิบวิบวับวับอยู่ตรงนี้ค่ะ มันก็คือคนที่สมัครตามหลังเรามาทั่วโลกนะคะ และจำนวนคนที่สมัครตามหลังเรามาหลังจากที่เราสมัครและอัปเกรดแพ็กเกจแล้วนะคะสำเร็จลุล่วงไปแล้วนะคะ เราจะมองเห็นได้เลยค่ะว่ามีคนสมัครตามหลังเรามาณหลังจากที่เราสมัครเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะแล้วก็ข้างบนตัวนี้นะคะว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถมีรายได้จากหัวข้อ Streamline Bonus นะคะ อาทิตย์ละเท่าไหร่นะคะ อย่างน้องซีก็จะมีอาทิตย์ละ 250 ยูโรต่อสัปดาห์นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าน้องซีสามารถเลื่อนตำแหน่งตัวเองไปอยู่ที่เลเวลที่ 13 ได้ น้องซีจะสามารถมีโอกาสได้รับ Streamline Bonus นะคะ อยู่ที่ 500 ยูโรแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูในส่วนของหัวข้อ news ค่ะ หรือว่าข่าวสารนะคะ ถ้าหากว่าพี่ๆเนี่ยไม่ถนัดในการใช้ภาษาอังกฤษเหมือนน้องซี น้องซีก็เลือกเปลี่ยนภาษาได้นะคะ เป็นภาษาไทย แบบนี้ค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ไปดูหัวข้อข่าว ตรงนี้นะคะจะเป็นข่าวสารอัปเดตจากทางบริษัทมานะคะ ซึ่ง เขาเพิ่งประกาศไปนะคะว่าเมื่อกี้พี่แม็กบอกว่าแค่2ล้าน2ล้านใช่ไหมตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ อยู่ที่ 2,750,000 user แล้วนะคะ ใกล้ๆจะแตะ 3 ล้านในเวลาอันไม่นานนี้นะคะ ทั้งๆที่เขาเพิ่งเปิดตัวแพลตฟอร์มมาได้แค่ระยะเวลา ได้แค่ระยะเวลาประมาณ 8-9 เดือนเองนะคะ ตอนนี้ user ของเราเนี่ยมีจะถึงจะ 3 ล้านแล้วนะคะ แล้วก็ข่าวอื่นๆนะคะ อย่างเช่นตอนนี้ค่ะ เราสามารถเข้ามากดไลค์นะคะ ตัวช่องของข่าวสารได้นะคะ บริษัทเขาฉลาดมากๆเลยค่ะ เขาทำเมนูนี้ขึ้นมาเพื่อที่ว่าเขาจะได้รู้ไงคะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยมีการเข้ามาติดตามข่าวสารหรือว่ามาอ่านข่าวสารของเขาได้ บ้างหรือเปล่านะคะ แล้วก็สามารถเลื่อนลงไปดูได้เรื่อยๆเลยค่ะ ว่าเขามีข่าวสารอะไรแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเมนูของ โอเคค่ะ ไปเมนูของ การนำเสนอและโปรโมชั่น อันนี้ก็จะเป็นพวก Presentation ของเขานะคะ พี่ๆสามารถเข้าไปกดเข้าไปดูได้นะคะนี่ค่ะ เป็น Present เป็นวิดีโอต่างๆ ค่ะ สามารถเอาไปใช้งานได้นะคะ แล้วก็โลโก้นะคะ ส่วนช่องโลโก้เนี่ยเขาไม่ได้หวงนะคะ พี่ๆสามารถดาวน์โหลดโลโก้นะคะ หรือว่าเอาไปทำเป็นทำสไลด์นะคะ หรือว่าจะทำเป็นเสื้อแบบนี้ก็ได้นะคะ สามารถดาวน์โหลดโลโก้ของเขาไปได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมี การ แทนนะคะ แจกเสื้อเหมือนเดิม โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นธุรกิจค่ะ ในส่วนของหัวข้อธุรกิจนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Crowd1 ธุรกิจนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีไทม์ไลน์ยังไง แล้วก็ธุรกิจของเราเป็นยังไงนะคะ ให้พี่ๆไปอ่านกันได้นะคะ ส่วนหัวข้อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เมนูตัวนี้เอาอย่างเจ้าของสิทธิ์นะคะ เจ้าของสิทธิ์ข้อมูลก่อน ในช่วงของเจ้าของสิทธิ์หรือว่าเป็น owner right ที่เราเรียกง่ายๆนะคะ owner right เนี่ยช่วงการมีการจำหน่ายในช่วงของการเปิดตัวเป็นยังไง มูลค่าที่แท้จริงนะคะ ขึ้นไปยังไงก็เข้าไปอ่านกันได้นะคะ ในส่วนของหัวข้อข้อมูลนี้เนาะโอเคค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็จะเป็นอีเวนต์ต่างๆที่ผ่านมานะคะ อย่างเหตุการณ์ณตอนนี้ค่ะเขาจะมีการจัดงานอีเวนต์นะคะ ครั้งยิ่งใหญ่นะคะที่เมืองโจฮันเนนะคะในวันที่ 27 มิถุนายนในปี 2020 ที่จะถึงนี้นะคะ เป็นงานอีเวนท์ที่เขาจะเปิดตัวนะคะ แล้วก็อีเวนท์ที่ผ่านๆมาค่ะ อย่างการไปล่องเรือ cruise นะคะในปี 2019 นะคะ ตรงนี้เนี่ยพี่ๆก็ลองเข้าไปดูวิดีโอนะคะ แล้วก็ลองเลื่อนเข้าไปนะคะว่าเนี่ยค่ะ เราจะต้องเป็นหนึ่งในนั้นให้ได้นะคะ เราจะต้องไปล่องเรือ cruise กับบริษัทให้ได้นะคะ โดยที่เราจะต้องทำตัวเราเนี่ยให้เป็น Director 3 ดาวนะคะ ค่ะ โอเคนะคะ ในส่วนของข้าม เมนูโบนัสนะคะ เราก็จะไป โบนัส โอเค โบนัส streamline เราไปแล้ว พี่ๆ น่าจะเข้าใจแล้วนะคะ แล้วก็มาดู downline ค่ะ หัวข้อ downline ตัวนี้นะคะ เราจะสามารถมองเห็นได้ค่ะว่าใครนะคะเป็น downline ของเรามั่งนะคะ เรามีการแนะนำตรงนะคะไปแล้วกี่ user นะคะ ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ เราแนะนำตรงไปแล้วกี่ user นะคะ และใครเป็น downline หรือว่าเป็นลูกตรงของเราบ้างนะคะน้องซีขออนุญาตกลับขึ้นมาด้านบนนิดนึงนะคะ ว่าถ้าหากว่าตอนนี้ค่ะพี่ๆเพิ่งเริ่มทำธุรกิจใช่ไหมคะ ในการปลดล็อกตัวเองนะคะจะต้องแนะนำซ้าย1แล้วก็ขวา1นะคะ ด้านบนตรงนี้เขาจะบอกได้เลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยของเรามาจากประเทศอะไรนะคะ แล้ว username ของเราเนี่ยชื่ออะไรนะคะ มีการแนะนำตรงไปแล้วซ้าย 1 ขวา 1 ปลดล็อกแล้วใช่ไหม ถ้าหากว่ามีคำว่าใช่นะคะ หรือว่า yes yes แสดงว่าปลดล็อกตัวเองเรียบร้อยแล้ว สามารถรับค่าคอมมิชชั่นได้เลยนะคะ ด้านล่างนี้เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะคะว่า downline ของเรามีใครๆกันบ้างนะคะ โอเคค่ะ คะแนนนะคะ คะแนนของเราตรงนี้เนี่ย จุดซ้ายของเราฝั่งซ้ายของเราเนี่ยค่ะ มีคะแนนรวมอยู่ที่เท่าไหร่ และคะแนนฝั่งขวาของเราเนี่ยมีที่เท่าไหร่ ตรงนี้ก็สามารถบอกได้เลยนะคะ ส่วนเมนูของ education นะคะ หรือว่าการศึกษาตรงนี้เนี่ย มันดีมากๆเลยค่ะ เขาจะบอกว่าถ้าหากว่าเราเป็นตำแหน่งนั้นนะคะ เราสามารถเลือกเข้าไปดูได้นะคะ ตำแหน่งอะไรเนี่ย เลือกเข้าไปได้เลยค่ะ ว่าเราจะศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะคะ กับ My Grid Hub ที่พี่แม็กพูดไปเมื่อครู่นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูเมนูที่สำคัญสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเมนูของช่อง Account Balance Account ของเรานั่นเองนะคะ ตัว Account ของเรานะคะ ก็จะมีการตั้งค่าค่ะ หรือว่าการ setting น้องสีขออนุญาตกลับไปเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยคล่องตัว อังกฤษ โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถไปตั้งค่าค่ะในส่วนของเมนู setting เมนู setting นะคะเขาจะบอกหมดเลยนะคะว่าเราต้องไปตั้งค่า account ของเราอีเมลต้องเป็นอีเมลที่สามารถใช้งานได้จริงนะ ชื่อนะคะแล้วก็นามสกุลเนี่ยต้องเป็นชื่อและนามสกุลของเราเองนะคะในการที่เราจะยื่น KYC นะคะ ที่อยู่ต้องเป็นที่อยู่จริงตามบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็เลือกกด save ไปนะคะ เราสามารถไป setting ได้รวมไปถึงตัวนี้ค่ะ เวลาที่เราแนะนำสมาชิกนะคะ เราต้องการที่จะเหวี่ยงเขาไปทางซ้าย หรือว่าเหวี่ยงเขาไปทางขวานะคะ ก็ต้องเข้ามาที่เมนู setting ตรงนี้นะคะ ตรงที่คำว่า member ตรงนี้ค่ะ เลือกถ้าหากว่าจะเหวี่ยงเขาไปทางซ้ายนะคะ ก็เลือก left นะคะ หรือเลือกเขาไปทางขวาก็เลือก right ค่ะ หรือสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะเหวี่ยง ผู้ที่เราแนะนำสปอนเซอร์มาเนี่ยค่ะ ไปอยู่ใต้ของ user อะไร และเหวี่ยงให้เขาไปอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของบุคคลคนนั้นได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงเมนูนี้นะคะ เป็นการแก้ไข password ค่ะ ใส่ password นะคะ password เดิมตั้ง password ใหม่นะคะ ตัวเมนู setting ตัวนี้ก็เป็นถือว่าสำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะถ้าหากว่าเราเหวี่ยงลูกทีมของเราเนี่ยไปผิดฝั่งไม่สามารถแก้ไขใดๆได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะเป็นเมนูตรงนี้สามารถใช้งานได้นะคะ QR code ค่ะ ส่งให้กับสมาชิกนะคะ แล้วก็ให้เขาสแกน QR code มาสมัครใช้งานผ่านเว็บไซต์ได้เลยค่ะ วิธีการอัปโหลด KYC ก็ง่ายๆนะคะ ซึ่ง username ของน้องซีเนี่ยมีการอัปโหลด KYC แล้วก็ approve เรียบร้อยแล้วนะคะ KYC ที่นี่นะคะพี่ๆก็แค่เซลฟี่หน้าตรงนะคะ ไม่ต้องถือบัตรประชาชนใดๆนะคะ เซลฟี่หน้าตรงแล้วก็ถ่ายด้านหน้าบัตรประชาชน แล้วก็ด้านหลังบัตรประชาชนนะคะ เพื่อยืนยันตัวตนเท่านั้นค่ะ รอการ approve ประมาณ 48 ชั่วโมงนะคะ แค่นั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยในส่วนของหัวข้ออัปโหลด KYC นะคะ ต่อไปค่ะเป็น earning and payout ค่ะ เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นเหมือน statement หรือว่าเป็นธุรกรรมค่ะประวัติการทำธุรกรรมทางการเงินของเราทั้งหมดนะคะว่าเราเนี่ยมี ได้รับค่าคอมมิชชั่นมาแล้วเท่าไหร่ได้รับค่าคอมมิชชั่นจากอะไรมาแล้วมั่งนะคะ อย่างเช่น ตรงนี้จาก binary bonus นะคะ เราได้รับ binary เนี่ยมาเท่าไหร่แล้วก็ได้จาก matching เนี่ยอีกเท่าไหร่นะคะ สามารถบอกได้นะคะ หรือพี่ๆบอกว่าไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยลืมกดรับ Streamline Bonus ไปแล้วหรือยังนะคะ ก็สามารถมาดูช่อง เมนูตรงนี้ได้นะคะ เลือกที่คำว่า user log นะคะแล้วก็จะกดเห็นแล้วค่ะว่าโอเค เราได้รับ การเคลมกดรับ Streamline Bonus หรือว่า Owner Right เนี่ยไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่เท่าไหร่ด้วย ตรงนี้ระบุชัดเจนค่ะนะคะ โอเคค่ะ เมนูต่อไปนะคะน้องซีขอไปที่คำว่า withdraw to Bitcoin นะคะ การถอนเงินผ่าน Bitcoin ค่ะ การถอนเงินผ่าน Bitcoin ตรงนี้ก็ง่ายๆนะคะ หลังจากที่ KYC ของเราเนี่ยมีการ approve แล้วนะคะ วิธีการถอนเงินก็แค่พี่ๆเนี่ยมีกระเป๋านะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bitkub ก็ได้หรือว่า Satang Pro ก็ได้นะคะ หรือว่าพี่ๆมีกระเป๋าอื่นนะคะ ที่รองรับ Bitcoin นะคะ ก็สามารถนำกระเป๋า Bitcoin เนี่ยมาใส่ตรงช่อง Bitcoin address นะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการที่จะถอนไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็กด request เลยค่ะ request นะคะเมลก็จะเด้งไปที่เมลที่เราสมัครนะคะ ให้เรากดยืนยัน password ตรงนั้นนะคะ ประมาณ 4 ตัวอักษรค่ะ หลังจากนั้นก็รอค่ะนะคะ รอค่ะ แค่นั้นเองง่ายๆ ในการถอน withdraw to Bitcoin หรือจะ withdraw to bank ก็ได้นะคะ แบงก์ตรงนี้นะคะ พี่ๆก็แค่ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการที่จะถอนนะคะ ชื่อนะคะ ชื่อแบงก์ที่อยู่ของแบงก์นะคะ หมายเลขบัญชีค่ะ แล้วก็ตัวเลข SWIFT code ของธนาคาร เท่านั้นเองค่ะ หลังจากนั้นก็รอนะคะ ไม่นานค่ะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 4 สัปดาห์นะคะ อย่างน้อย4สัปอย่างน้อยช้าสุดก็ประมาณ 4 สัปดาห์นะคะ เหมือนกันค่ะ Bitcoin นะคะ ช้าสุดก็ประมาณ 4 สัปดาห์นะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาดูช่องของตัว Support กันบ้างนะคะ Support ตรงนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะติดต่อกับ Support นะคะ เราก็สามารถเขียนหัวข้อเรื่องที่เราจะติดต่อกับ Support ได้ แต่ก่อนอื่นที่เราจะติดต่อกับเขานะคะ เราต้องมาดูว่าเขาเนี่ยมีคำถามแล้วก็คำตอบเนี่ยรอเราอยู่แล้วนะคะ ไม่เห็นไหมคะว่าคำถามแล้วก็คำตอบเนี่ยเราสามารถเลือกเข้าไปดูก่อนได้นะคะว่าโอเคเราต้องการจะถาม support ในหัวข้อนี้นะเขามีคำตอบรอเราหรือยังนะคะมาเลือกดูก่อนถ้าหากว่าไม่มีเนี่ยเราค่อยติดต่อ support ไปนี้นะคะง่ายๆ ระบบหลังบ้านไม่ได้มีอะไรยากๆค่ะโอเคค่ะเจ้ เรียบร้อยค่ะ ถ้าพี่ๆนะคะยังงงหรือว่ายังไม่ค่อยเข้าใจตรงไหนในส่วนของหัวข้อระบบหลังบ้านหรือว่า Back Office นะคะก็สามารถติดต่อสอบถามน้องปองทางพันไลน์ได้นะคะวีลินปิงปองนะคะหรือว่าติดต่อพี่มนก็คือเชอรี่นะคะตรงนี้เนี่ยเราแอดมินทั้งสองคนเนี่ยก็จะให้คำตอบพี่ๆได้นะคะ และวันนี้นะคะเราก็ มีเสียงกระซิบมานะคะระยะเวลาของเราก็ล่วงเลยมานานพอสมควรแล้วเดี๋ยวขออนุญาตกลับมาเจอที่หน้าน้องปองก่อน กลับยังไง
ไม่ต้องกลับ